สำหรับเช้าวันนี้มาดูกันที่อีกหนึ่งสาวของช่อง3ของเรานางเอกสาวน้ำตาล เห็นว่าไปเที่ยวแต่ว่าต้องกลับมาด่วนเหรอ
ถูกต้องค่ะน้องน้ำตาลพิจักขณานะคะ ต้องบอกว่าสาวน้อยคนนี้สตรองมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบินไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีเหตุต้องบินกลับมาเมืองไทยโดยด่วนค่ะ
ใช่
เพราะว่าเจ้าตัวปวดท้องหนักมาก
ค่ะ
พอไปหาคุณหมอที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณหมอก็วินิจฉัยว่าน้องน้ำตาลเนี่ยปวดท้องไส้ติ่งต้องได้รับการผ่าตัดด่วนแต่ด้วยที่ความว่ากลัวจะสื่อสารก็ไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยอดทนยอมปวดท้องเนี่ยนั่งเครื่องบินกลับมาที่เมืองไทยนะคะ
ค่ะ โห
แต่ว่า
ค่ะ
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ ซึ่งน้องน้ำตาลเองก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะ เพราะว่าช่วงนี้ น้องน้ำตาลกำลังเข้าเบญจเพสด้วยอายุ 25 ปีนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีอุบัติเหตุรถชนนิดหน่อย
25 ค่ะ
แต่ก็ ตัวเจ้าตัวก็ขอให้เป็น แบบว่าอันนี้คงเป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดแล้ว
ของร้ายแรงที่สุดแล้วขอไม่เจออะไรอีกนะสำหรับเบญจเพสก็ฟาดเคราะห์จริงๆนะเขาบอกว่าผ่าตัดเนี่ยถือแบบเอาเลือดออกไปแล้วไง
ค่ะ ใช่แล้ว
เอาใจช่วยแล้วกันนะคะฟื้นตัวไวๆนะคะมีหลายคนไปเยี่ยมด้วยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่บุ๋มปนัดดาเอากระเช้าผลไม้ไปฝากหนุ่มเคนภูมิภูมิพระเอกคู่ใจก็เอาช่อกุหลาบขาวไปให้กำลังใจสีหน้าดูสดใสอยู่แล้วนะคะเอาใจช่วยฟื้นตัวเร็วๆเดี๋ยวรอดูละครผลงานน้องแต่ละเรื่องแซ่บอยู่แล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ